สุริยะมอบหมายทช.ดูแลพี่น้องประชาชนช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมกำหนดแผนอำนวยความสะดวกปลอดภัยบนโครงข่ายทางหลวงชนบททั่วประเทศ สร้างความอุ่นใจตลอดการเดินทาง นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมกล่าวว่า ช่วงเทศกาลสงกรานต์ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด เมษายนที่จะถึงนี้ คาดว่าประชาชนจะเดินทางกลับภูมิลำเนาและท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก เพื่อให้ตลอดการเดินทางของประชาชนได้รับความสะดวกปลอดภัย จึงมอบให้กรมทางหลวงชนบทจัดเตรียมแผนการอำนวยความสะดวกปลอดภัย พร้อมกำหนดมาตรการในการป้องกันและลดจำนวนอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นบนท้องถนนเพื่อรองรับการเดินทางและสร้างความเชื่อมั่นอุ่นใจตลอดการเดินทางบนโครงข่ายทางหลวงชนบท ตามการรณรงค์ของกระทรวงคมนาคม เทศกาลความสุขทุกที่ทั่วไทย เดินทางสะดวกปลอดภัยบนโครงข่ายคมนาคม นายมนตรีเดชาสกุลสมอธิบดีกรมทางหลวงชนบทกล่าวว่า ทช.รับนโยบายและข้อสั่งการของรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเพื่อรองรับการเดินทางให้สะดวกปลอดภัย โดยได้กำหนดแผนอำนวยความสะดวกและปลอดภัยช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แบ่งเป็น สาม ช่วงดำเนินการ ดังนี้ ช่วงเตรียมความพร้อมและช่วงการรณรงค์ วันที่ สี่ถึงสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หนึ่ง ปรับปรุงและซ่อมแซมโครงข่ายในความรับผิดชอบให้มีความสะดวกและปลอดภัยไร้หลุมบ่อ สอง ตรวจสอบและปรับปรุงเครื่องหมายจราจร ไฟฟ้าแสงสว่างรวมถึงตัดหญ้าบริเวณสองข้างทาง เพื่อเพิ่มทัศนวิสัยในการมองเห็นและเพิ่มความปลอดภัยของผู้ใช้เส้นทาง สาม เตรียมความพร้อมในการคืนพื้นผิวจราจรให้สามารถสัญจรได้อย่างสะดวกปลอดภัย สี่ เตรียมความพร้อมของระบบสายด่วน หนึ่งหนึ่งสี่หก ระบบ ซี ซี ที วี ระบบวิทยุสื่อสาร และระบบคอนเฟอเรนซ์ให้พร้อมใช้งาน ตลอดจนประชาสัมพันธ์และรณรงค์ผ่านช่องทางต่างๆ อาทิ สื่อโซเชียลมีเดีย โทรทัศน์ วิทยุช่วงควบคุมเข้มข้นวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หนึ่ง หยุดงานก่อสร้างและคืนพื้นผิวจราจร พร้อมติดตั้งอุปกรณ์อำนวยความปลอดภัยให้ครบถ้วน สอง จัดตั้งศูนย์อำนวยความปลอดภัยทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาค พร้อมจัดเจ้าหน้าที่ประสานงานเพื่อสรุปข้อมูลและรายงานให้ได้รับทราบต่อไป สาม จัดตั้งหน่วยบริการประชาชนและจัดชุดตรวจการเฝ้าระวังอุบัติเหตุ เพื่ออำนวยความสะดวกปลอดภัยแก่ผู้ใช้เส้นทาง สี่ จัดเจ้าหน้าที่ประจำการสายด่วน หนึ่งหนึ่งสี่หก ระบบ ซี ซี ที วี ระบบวิทยุสื่อสาร และระบบคอนเฟอเรนซ์ ห้า ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารผ่านช่องทางต่างๆ อาทิ สื่อโซเชียลมีเดีย โทรทัศน์ วิทยุ ช่วงหลังเทศกาล วันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสี่ เมษายน สองพั พันห้าร้อยหกสิบแปด หนึ่ง รวบรวมและสรุปข้อมูลอุบัติเหตุ วิเคราะห์ ประมวลผล พร้อมทั้งเสนอแนวทางการแก้ไขและการป้องกัน สอง สนับสนุนงบประมาณในการปรับปรุงแก้ไขจุดอันตรายที่เกิดอุบัติเหตุช่วงควบคุมเข้มข้น สาม เร่งดำเนินการปรับปรุงแก้ไขจุดที่เกิดอุบัติเหตุให้แล้วเสร็จโดยเร็ว ทช.มีความพร้อมในการรองรับการเดินทางในทุกมิติ เพื่อสร้างความปลอดภัยอุ่นใจให้กับประชาชนตลอดการเดินทาง ทั้งนี้ขอให้ประชาชนศึกษาและวางแผนในการเดินทาง ขับขี่ยานพาหนะด้วยความระมัดระวัง ปฏิบัติตามกฎจราจรและคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัด สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารได้ทาง เฟซบุ๊ก กรมทางหลวงชนบท กระทรวงคมนาคม เว็บไซต์ ดี อาร์ อาร์ ดอท จี โอ ดอท ที เอช และหากต้องการความช่วยเหลือหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานทางหลวงชนบทและแขวงทางหลวงชนบทในพื้นที่ทั่วประเทศ หรือสายด่วนทช.โทร หนึ่งหนึ่งสี่หก